ไป ทางนี้ นี่คือสั่ง มันจะติดงัดขึ้นไปแต่ด้วยความที่ไม้มันมีน้ำหนักเนี่ยบางครั้งเรางัดได้ไม่ดีมันก็เลยพอดี เหมือนจังหวะได้มัน gravity ลงมาแล้วแล้วเราไปงัดที่จังหวะสอง มันก็เลยบังเอิญว่าโดนดีแต่ข้อเสียคือมันไม่ได้แรงที่เราสั่ง ถ้ามันเป็นแรงที่เราสั่งมันควรจะเป็นอย่างนี้ แย่ไป ทางนี้ นี่คือสั่ง พอพอนึกภาพออกไหมแต่ของพี่มันจะเป็นลักษณะนี้ คือจังหวะที่มันหล่นมาพอดีแล้วก็ ไปยกมันอุ้ยโดนดีแต่ว่าแรงเท่าไหร่ไม่รู้ฉันไม่รู้แรง เพราะฉะนั้นพอจะไกลกว่านี้ออกยากแหละ เพราะมันต้องงัดให้มันมากๆแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันใช้แรงเยอะถูกไหมฮะเพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ถ้าเรารู้ว่าไม้มันจะต้องตกมาอยู่แล้วอ่ะเราเปลี่ยนมุมจดก่อนนะก้มลงปล่อยให้ ซี จี มันมาอยู่ข้างหน้าเพื่อที่เราจะแกว่งชิงช้าได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เราแกว่งชิงช้าเนี่ยมันคือแรงไม้ที่มันหล่นลงมาแล้วโดนพื้นเนาะ อ่าไม่สนกริปนะครับ สนยืนหนึ่งแล้วก็สนแรงที่มันจะกลับลงมาชน นะกริปที่มันสตรองเนี่ยเข้าใจได้มันจะขยับยากนี้แต่ก็ไม่เป็นไรก็ให้กดลงมาแค่นี้เลย ก็แค่ตบก็แค่ตบเลยใช่ครับคือไม่ได้ค้างลงมาอย่างนี้นะ